สนับสนุนโดยประกันชั้นหนึ่งพี่ช้างคืนเงิน
เหตุระเบิดร้านรับซื้อของเก่าย่านลาดปลาเค้าจนทำให้มีผู้เสียชีวิตได้สะท้อนให้เห็นถึงความประมาทที่แฝงมากับขยะอันตรายครั้งแล้วครั้งเล่า ย้อนกลับไปเมื่อปี 2543 ความรู้เท่าไม่ถึงการของคนขายของเก่าจังหวัดสมุทรปราการที่ได้ลงมือผ่าซากแท่งโคบอลต์ 60 ทำให้มีผู้ได้รับอันตรายจากรังสีและเสียชีวิตถึง 3 ราย จนล่าสุดความพยายามใช้ถังแก๊สมาเป่าตัดแท่งเหล็กขนาด 200 กิโลกรัม โดยไม่รู้ว่าเป็นระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 7 ราย บ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงได้รับความเสียหายทั้งหมด ภายหลังเกิดเหตุระเบิดร้านรับซื้อของเก่าในซอยลาดปลาเค้าทำให้คนเริ่มกังวลถึงความไม่ปลอดภัย เพราะวันนี้ร้านรับซื้อของเก่าได้ขยับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนอย่างไม่อาจเลี่ยง และยังมีขยะอันตรายอีกจำนวนมากที่รอการกำจัดอย่างถูกต้อง ในบรรดาขยะที่ถูกทิ้งจากบ้านเรือน เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ากลายเป็นเป้าหมายสำคัญของกลุ่มซาเล้งที่ออกตระเวนตามบ้านเพื่อรับซื้อซากแอร์ ตู้เย็น โทรทัศน์ และคอมพิวเตอร์ มาถอดแยกชิ้นส่วนเพื่อนำไปขายต่อที่ร้านรับซื้อของเก่าอีกทอด
อย่างน้ำยาเนี่ยเวลาเราจะตัดแอร์เราต้องปล่อยน้ำยาออกก่อน เวลามันโดนตามเนื้อเราอย่างเงี้ยมันจะมีน้ำยาแอร์บางตัวที่มันโดนตามเนื้อตัวเรามันอาจจะมีแบบพองไหม้ ส่วนมากแล้วตัดแอร์เราต้องปล่อยน้ำยาออกทุกครั้งเวลาเราจะตัดแอร์
ทองแดงที่พันรอบแกนมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหนึ่งในวัสดุมูลค่าสูงไม่แพ้เหล็กอลูมิเนียมแต่การคัดแยกอย่างผิดวิธีอาจก่อให้เกิดปัญหาตามมา เช่นเดียวกับร้านรับซื้อของเก่าที่ผิดกฎหมายรายเล็กรายน้อยที่ยังมีอยู่มากและอาจสร้างปัญหาต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม
ที่มีร้องเรียนจากกิจการลักษณะอย่างนี้นะคะ เรื่องเสียงเรื่องฝุ่น แล้วก็จะมีในเรื่องของ แหล่งเพาะพันธุ์แมลงและสัตว์นำโรค เพราะว่าถ้ามีการจัดเก็บวัสดุเหล่านี้ไม่ดีอย่างเช่นกระดาษหรือว่า ขวดแคนขวดแก้วที่ไม่ได้สะอาดเนี่ยมันก็เป็นแหล่งของหนูแมลงสาบแล้วก็ปลวกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องมีการบริหารจัดการที่ดี เพื่อที่จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาเหตุรำคาญด้วยขยะอันตรายเนี่ย ประชาชนหรือว่าทางกลุ่มค้าของเก่าเนี่ยไม่ควรรับซื้อเลย อย่างเช่นในเรื่องของกระป๋องสเปรย์ นะคะกระป๋องสเปรย์หรือแม้ว่ายาหมดอายุ หรือแม้แต่ว่าเครื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของสารพิษ อย่างเช่นโลหะหนักในเรื่องของพวกตะกั่วที่ใช้เชื่อมวัสดุ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะแล้วก็ตัวแผงต่างๆที่มีเป็นพลาสติกที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ทางรับซื้อของเก่าเนี่ยก็ไม่ควรจะเอามาคัดแยกเองถ้าไม่มีขบวนการที่ถูกต้อง
ผังเมืองกรุงเทพมหานครปี 2556 ได้แบ่งที่ดินในแต่ละเขตออกเป็นโซนสีอย่างชัดเจน โดยร้านขายของเก่าสามารถตั้งได้ในโซนสีม่วงหรือที่ดินประเภทอุตสาหกรรม ส่วนเขตสีส้มและสีน้ำตาลนั้นเป็นพื้นที่อยู่อาศัย ไม่เหมาะสมที่จะปล่อยให้มีกิจการคัดแยกขยะอันตรายซ่อนอยู่ แต่ในสภาพความเป็นจริง ร้านขายของเก่าได้กระจายอยู่ในพื้นที่ชุมชนแทบทุกเขต จำนวนไม่ทราบแน่ชัดแต่มีเพียง 800 กิจการที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้อง โดย 70% เป็นร้านขายของเก่าที่โครงสร้างอาคารมีความมั่นคง แข็งแรง มีการคัดแยกจัดเก็บเป็นสัดส่วน และปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายควบคุมอาคารและผังเมือง
ทางสำนักงานเขตเนี่ยสำรวจละเอียดเลยนะคะว่ามีกิจการที่อยู่ในพื้นที่ของเขาเนี่ยที่เข้าข่ายลักษณะ รีไซเคิลอย่างนี้เนี่ยอยู่กี่รายนะคะแล้วก็มีใบอนุญาตหรือไม่มีใบอนุญาตอยู่มีขนาดอาคารเท่าไหร่อยู่ในพื้นที่ผังเมืองสีอะไรนะคะในส่วนที่อนุญาตแล้วก็เราก็จะ นำมา พูดคุยมาอบรมเพิ่มเติมในเรื่องของวิธีการสังเกตหรือวิธีการดูนะคะดูว่าอันไหนเป็นวัตถุอันตรายอันไหนเป็นวัตถุระเบิดอันไหนเป็นกัมมันตภาพรังสีเราก็จะเอามาพูดคุยแล้วก็แนะนำกันนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆที่เขาควรจะต้องปฏิบัติด้วยก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่จะอนุญาตกิจการเหล่านี้เนี่ยเราต้องดูในเรื่องของอาคารก่อนว่าขออนุญาตถูกต้องตามประเภทการใช้ไหมนะคะเสร็จแล้วก็มาดูว่าผังเมืองกำหนดให้ อนุญาตได้หรือไม่ในรายย่อยเนี่ย อาจจะต้องมาดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะว่า เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ย มีอาคารชัดเจนไหมมีบ้านเลขที่ไหมมีผู้ประกอบการมีบัตรประชาชนมี ทะเบียนบ้านไหมเพราะว่าในการให้อนุญาตกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยต้องมีอะไรที่ชัดเจน
ซอยเสือใหญ่อุทิศเป็นอีกหนึ่งแหล่งรับซื้อของเก่าขนาดใหญ่บนถนนรัชดาภิเษกที่อยู่ใกล้กับชุมชน โดยเจ้าของกิจการรับซื้อของเก่ายอมรับว่าเมื่อ 20 ปีก่อนเธอและครอบครัวได้เข้ามาจับจองพื้นที่บริเวณนี้ซึ่งเคยเป็นพื้นที่รกร้างเพื่อเปิดกิจการรับซื้อของเก่าโดยมีใบอนุญาตถูกต้องก่อนที่ชุมชนจะเริ่มขยายตัวและล่าสุดพื้นที่นี้ได้ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่สีส้ม
ถ้าเขาบอกว่าอยู่ไม่ได้เราก็ต้องขยับขยายออกไปเราจะมาดื้อดึงอยู่ก็ไม่ได้ก็คือถ้าไปก็ต้องไปด้วยกันทั้งหมดบางรายก็ถูกต้องบางรายก็ไม่มีใบอนุญาตอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ของเรานี่มีใบอนุญาต
มีใบอนุญาตค่ะ
เพราะว่าเราขอมาก่อน
ขอมาก่อนหน้านั้นนะคะขอมานานแล้วค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่
ไม่ได้แล้วขอไม่ได้แล้วค่ะเขาไม่อนุญาตแล้วก็คือได้แค่ปี49ถ้าหลังจากปี49ก็ใบอนุญาตเขาก็ไม่ออกให้แล้วค่ะ
กรมควบคุมมลพิษได้สำรวจร้านรับซื้อของเก่าที่มีใบอนุญาตประกอบกิจการขายทอดตลาดและค้าของเก่าตามกฎหมายผังเมืองและใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพตามพรบสาธารณสุขทั่วประเทศพบมีร้านรับซื้อของเก่าที่มีใบอนุญาตถูกต้องเพียง 10,200 ร้านเท่านั้น และแม้ที่ผ่านมาจะพยายามผลักดันโครงการร้านรับซื้อของเก่าสีเขียวที่สามารถจัดการสิ่งแวดล้อมได้แทบทุกด้านทั้งเสียงดังน้ำเสียและกลิ่นที่รบกวนชุมชนแต่กลับพบว่ามีร้านรับซื้อของเก่าที่ผ่านเกณฑ์แค่ 20%
ร้านรับซื้อของเก่าพวกนี้ถ้าเราจัดการไม่ดีเนี่ยมันก็เหมือนกับร้านที่เป็นแหล่งสะสม เชื้อโรคแหล่งสะสมของพวกสารเคมีที่อาจจะระเหยหรืออาจจะเลยไปถึงพวกรังสีอะไรต่างๆก็ได้ถ้าหากจัดการหรือคนรับซื้อไม่มีความรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตามพรบนี่ต้องจัดการให้ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเรื่องสถานที่ตั้งเรื่องความปลอดภัยเรื่องอาชีวนามัยเรื่องของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการจัดการเกี่ยวกับการดำเนินงานว่าจะต้องทำทะเบียนทำอะไรต่างๆให้มันถูกต้องจากการสำรวจของทางกรมนะฮะ มีร้านที่ไปสำรวจว่าจัด มีการทำร้านนี่ถูกใช้คำว่าถูกสุขลักษณะไม่เกิน 5%
ณ วันนี้เจ้าหน้าที่รัฐยังอนุโลมให้ร้านรับซื้อของเก่าที่มีใบอนุญาตเปิดกิจการได้ต่อ แต่ตราบใดที่การทำธุรกิจไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญต่อชุมชนใกล้เคียง แต่ในอีก 5-10 ปีข้างหน้า พวกเขาอาจจำเป็นต้องย้ายออกไปอยู่ในโซนที่สามารถประกอบกิจการได้อย่างถูกต้อง
ตรงนี้มันจะเป็นโซนที่อยู่อาศัยค่ะก็จะเป็นร้านของเก่าแล้วก็เกี่ยวกับพวกอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็คือตรงเนี้ยจะไม่ได้แต่ตอนนี้ที่อยู่ได้ก็คือเขาอนุโลมให้ค่ะถ้าถึงวันข้างหน้าอีก5ปี10ปีจะยังไงเราก็ไม่รู้ก็คือต้องรอดูไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
เรามีแผนที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่นด้วยในอนาคต
ค่ะ ถ้าถึงเวลานั้นเราก็ออกไปอยู่ชานเมืองค่ะคือให้ออกจากพื้นที่ตรงเนี้ยก็คือไปอยู่แถวมีนบุรีไปทางนิมิตรใหม่ไปทางโซนคือรอบๆกรุงเทพอะค่ะแล้วเราก็ลูกค้าเราก็จะมารับซื้อของในกรุงเทพเอาไปให้เราตรงนั้นอันนี้ก็คือเราต้องดูให้ดีๆอะว่าเวลามีของอะไรมาอย่างเงี้ยมันคือเวลาเราจะตัดหรือจะแกะหรือจะทำลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูให้ชัดเจนอะถ้าของอันไหนที่ว่าเราไม่เคยเห็นน่ะเราก็อย่าไปเสี่ยงทำเพราะว่ามันไม่คุ้มอะถ้าเกิดเราเห็นอะไรแบบที่เราไม่เคยเห็นน่ะเราก็ต้องใช้ประสบการณ์ที่เราเปิดร้านมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องสังเกตดูของตรงนั้นด้วยไม่ใช่ว่าเห็นอะไรมาเราก็แบบไปทำโดยพลการมันไม่ได้ค่ะ
ปริมาณขยะในกรุงเทพมหานคร 4,500 ตันต่อวัน เป็นขยะอันตรายถึง 10% หรือ 1,500 ตัน ที่ต้องเข้าสู่กระบวนการกำจัดอย่างถูกต้อง เพราะการคัดแยกและกำจัดโดยอาศัยประสบการณ์อย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ และเกิดผลเสียที่คาดไม่ถึงตามมา
ขยะติดเชื้อเนี่ยเราก็ได้จ้างให้บริษัทกรุงเทพธนาคมไปดำเนินการจัดเก็บจากสถานพยาบาลและก็โรงพยาบาลต่างๆแล้วก็นำไปกำจัดโดยวิธีการเผาขยะอันตรายในกรุงเทพมหานครจะจัดเก็บนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งมอบให้กับบริษัทเอกชนนะฮะคือบริษัทอัคคีปราการซึ่งมีเตาเผาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นคนนำไปเผาทำลายกรุงเทพมหานครนั้นขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างเตาเผาขยะขนาด 300 ถึง 500 ตันอยู่นะครับก็คาดว่าในปลายปีนี้น่าจะสำเร็จนะครับ
ถ้าหากว่าเรามีการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบเหมือนกับมหานครอื่นๆแล้วก็ครบวงจรอันนี้ก็จะตัดเรื่องของการรับซื้อของเก่าไปได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งขณะนี้เรายังเดินไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นตรงนี้กรุงเทพมหานครเองก็ต้องพยายามต่อไปที่จะทำให้พี่น้องประชาชนท่านวางใจว่าถ้าท่านคัดแยกขยะแล้วเราก็จะมีกรรมวิธีขั้นตอนในการดำเนินการต่างๆให้ชัดเจนให้เป็นระบบทุกสำนักงานเขตเนี่ยเขาสำรวจใหม่ว่าในพื้นที่ของเขามีสถานประกอบการประเภทร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยมากน้อยเท่าเพียงใดนะคะแล้วก็ สถานประกอบการไหนที่มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ ที่ไหนที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่สามารถจะดำเนินการได้ก็จะได้ดำเนินการผลักดันกันออกไปค่ะ
ทางออกของปัญหาขยะอาจต้องจัดการที่ต้นทาง สร้างจิตสำนึกให้กับผู้ใช้ เพราะตราบใดที่การจัดการยังไม่ดีพอ การทิ้งอาจกลายเป็นภาระ และสร้างปัญหาไม่รู้จบ